ปัจจุบันเราจะไม่พูดถึงอดีตนะคะ ช่องนี้จะไม่พูดถึงอดีต พูดแค่ปัจจุบันและอนาคตนะคะ ปัจจุบันคุณละทิ้งอดีต ไม่ได้เลย ติดอยู่กับอดีตนะคะ รู้สึกผิดหวังอะไรบางอย่าง มีความต้องการแล้วก็ผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ อีกมุมนึงก็เริ่มคิดเริ่มทำมีความกระตือรือร้น มีความทะเยอทะยาน ใจนึงก็ผิดหวังใจนึงก็เฮ้ย เราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างนึงมีความกระตือรือร้นในสิ่งนี้เพื่อประสบผลสำเร็จ เพื่อจะได้มีโชคเรื่องงาน เพื่อขยายกิจการงานของคุณ ใช่คุณหรือไม่คุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบผจญภัย โอเค คุณต้องการเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือท่องเที่ยวนะคะ <coughs> ปัจจุบันอีก2ใบแล้วกัน ปัจจุบันคุณ เป็นยังไงอีก คุณต้องการเปลี่ยนงานย้ายงาน ต้องการผลประโยชน์ของตนเอง แล้วตอนนี้คุณรู้สึกว่ารู้สึกเจ็บช้ำอะไรบางอย่าง แต่ก็ยัง ไม่ยอมใครอยู่ดี ยังยืนหยัดอย่างมั่นใจนะคะ สิ่งที่หวังก็ไม่ได้ แต่คุณได้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังอะอะไรที่หวังทำไมไม่ได้เนี่ยทำให้คุณผิดหวัง พลังงานเดิมนะ แสดงว่าคนเดิมๆมาดูนะคะเนี่ย <laughs> ก็ <coughs> ยินดีต้อนรับ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ทุกคนให้ไพ่เล่าเรื่องในอนาคต 5 ใบนะคะ ว่าคุณกำลังพบอะไรอยู่ในเร็วๆนี้นะคะ ภายใน 1-3 เดือนแล้วกันนะคะไพ่ออกมา 4 ใบนะคะ 5 ใบออกมาเอง อ่ะค่อยๆอ่านนะคะ อ่านตามไพ่นะคะ อ่านตามไพ่เลยนะคะ ไพ่บอกว่า คุณมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศ มีอำนาจวาสนา มีบารมีผู้คนนับหน้าถือตา ได้ร่วมหุ้นกับชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนไทยที่ได้รับสัญชาติอะไรประมาณนี้ ดวงเศรษฐีขึ้นนะคะ ประสบผลสำเร็จในทุกด้าน อ่ะ บางคนได้แต่งงานต่างชาตินะ กับต่างชาติต่างภาษา อนาคตนะ The Emperor The Temperance คุณมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านภูมิลำเนา อยู่ไม่ติดที่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบพูดชอบเถียง มองตรงกันข้ามกับผู้อื่นมองเสมอเลย ใช่คุณหรือไม่ นี่แหละ บางครั้งคุณก็ขาดสมาธิ มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์โยกย้ายอะ ต่อสู้มามากแล้ว ถึงเวลาหยุดพัก ฟื้นตัวสักทีหนึ่งนะ หยุดพัก พักฟื้นบ้างก็ดี ไพ่บอกนะคะ พยุงของเก่า อย่าเพิ่งเริ่มใหม่นะ ให้พยุงธุรกิจการงานเก่าๆ เดิมๆ อย่าเพิ่งเริ่มใหม่ เงินจะได้ไม่ขาดมือนะคะ Eight of Wands บอกถึงการเติบโตทางธุรกิจ คุณมีเกณฑ์ขยายกิจการนะ ได้เงิน สองเด้งอ่ะ 2 เท่า ร่ำรวย เกณฑ์ร่ำรวย มีชัยชนะ ดวงการงาน ได้สู่เส้นชัย 100% ในชีวิตการงานของคุณเนี่ยเป็นที่พอใจ ของคุณและเป็นที่พอใจของคนรอบข้างพากันชื่นชมยินดีในความสำเร็จของคุณ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันมีข้อแม้ หลังจากที่คุณประกอบคุณงามความดีมา คนที่ได้ ดวงดีมีชัยชนะความสำเร็จเนี่ยหว่านสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นหว่านสิ่งดีได้รับสิ่งดีทำอาชีพการงานใดไม่เอาเปรียบใคร แต่เกื้อหนุนสนับสนุนกันและกัน นั่นแหละความมั่งคั่งมั่นคง ความก้าวหน้ามาถึงคนคนนั้น คุณชอบทำบุญมีจิตใจดี ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะถึงจะมีการเติบโตขึ้นอยู่กับธุรกิจของแต่ละคนด้วยไม่เหมือนกันบางคนธุรกิจใหญ่โตมากก็ใช้ระยะเวลาหลายปี ถ้าเกิดว่าธุรกิจใครที่เติบโตมาแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะเติบโตมีเงินเข้ามาตามครรลอง ความรักสุขสมหวังนะคะทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จบไหม เดี๋ยวเปิดไพ่เสียบางทีก็รู้สึกผิดหวังอะไรนะคะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะไพ่ทูตสวรรค์ ไพ่บอกว่า คุณและคนที่คุณ รักคุณรักใครในตอนเนี้ย รู้สึกห่วงใยใครอะตอนเนี้ยเขาปลอดภัยนะคะรวมทั้งตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเบื้องบนดูแลปกปักรักษาคุณอยู่ตอนนี้กำลังมีไฟอะไร ให้ ทำไปเลย คุณกำลัง มีแรงมีเรี่ยวแรงมีไฟที่จะทำธุรกิจการงานอะไร ทำไปเลยได้เงินได้รับโอกาสดีนะคะ ไพ่อีก อย่าปล่อยให้อดีตมาขวางทางคุณโอเค ตัดอดีตอะไรออกไปเลยเพราะว่ามันไม่มีใครแก้ไขไม่มีใครแก้ไขอดีตได้แก้ไขจากปัจจุบัน เราจะแก้ไขยังไงแก้ไขในความคิดของเรา คิดดีทำดีพูดดี คิดดีโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร บางคนชอบคิดดีแล้วแบบสะกดจิตคนนั้นคนนี้ให้มาทำ ประโยชน์เพื่อส่วนตนอันนั้นมันก็คือคิดไม่ดีนะเราต้องคิดว่าอะไรที่ฉันฝันไว้มันเป็นไปได้ มันความสามารถที่ฉันมีฉันสามารถขยายความสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก เราสามารถพัฒนาความสามารถของเราเพิ่มขึ้นได้อีกเนี่ยให้คิดแบบนี้แล้วเพราะความสามารถความรู้ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเรามากขึ้นไงคะ นั่นแหละอย่าเอาอดีตมาปล่อยมาขัดขวางทางคุณนะคะถึงเวลาเยียวยาบำบัดจิตใจแล้วนะ เสียอะไรเสียไปอย่าเสีย กำลังใจอย่าเสียจิตเสียใจตัวเองรักษาใจตัวเองไว้ให้ดีแล้วคุณจะก้าวไปข้างหน้าได้คุณได้เห็นเหตุการณ์ช้างไหมช้างที่สูญเสียลูกไปเมื่อวันแม่คุณรู้ไหมฉันร้องไห้ทุกวันเลย ร้องไห้ทุกวันกับข่าวช้าง ฉันเสียใจกับ แม่ที่สูญเสียลูก ฉันรู้สึกได้อะแล้วมันเป็นข่าวดังระดับโลกเลยนะ ทุกคนก็คิดเหมือนกันแหละว่า แม่หัวใจแตกสลายที่สูญเสียลูกไปลูกก็คงจะบอกแม่ว่าฉันเพิ่งได้ จะเรียนรู้บนโลก ฉันเพิ่งได้ใช้ชีวิตอยู่ฉันเพิ่งได้สนุกสนาน กับแม่ แล้ววันหนึ่งรถบรรทุกได้พรากชีวิตของเขาไป แม่ช้างก็ร้องไห้จะช่วยลูกก็ช่วยไม่ได้ แต่ช้างก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมเอาตัวอย่างเนี้ย มา มันเป็นตัวอย่างที่ดี คือเราต้องเยียวยาจิตใจเราให้ได้ เราไม่สามารถแก้ไขได้อะ ฉันก็เป็นห่วงแม่ช้างนะฉันก็สวดให้แม่ช้างทุกวันเลยให้เขาได้แบบมีกำลังใจมี เดี๋ยวฉันพูดฉันก็จะร้องไห้ มีพลังใจที่จะ ก้าวชีวิตไปในแต่ละวันอย่างแข็งแกร่งให้อยู่แบบเข้มแข็ง เมื่อคุณอยู่แบบเข้มแข็งแล้วก้าวต่อไป มีจุดประสงค์ในชีวิตทำไปแล้ววันหนึ่งคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่ มุมมองความคิดเดียวกัน คือ ถ้าเราเจอคนที่อุดมการณ์เดียวกันอ่ะมันจะประสบผลสำเร็จ ให้แบบเยียวยาใจตัวเองเอาไว้นะคะอันนี้คือฉันหมายความ ยกตัวอย่างมาเพื่อแบบว่ามันยากอ่ะในการเยียวยา วันหนึ่ง เวลาเนี่ย มันจะช่วยเรา ให้เรา รู้สึกเฉยกับเรื่องนั้นรู้สึกแบบ ทำใจได้ทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลยแม่ช้างก็เหมือนกันแม่ช้างก็ยังเฝ้ารอลูกที่สถานที่ที่ลูกตายอ่ะ ที่ลูกตุย พูดไปแล้ว <laughs> ไม่รู้จะปิดไหมบน TikTok <laughs> ก็นั่นแหละมันทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจมากโอ้เขาก็ยังจำได้ คือช้างฉลาดมาก แล้วช้างอ่ะมีเซนส์แรงมาก เขาเสียใจที่มนุษย์พรากชีวิตลูกของเขาไป แล้วตอนนี้เขาก็กำลังเยียวยาจิตใจตนเองแต่มันทำยากลำบาก มันต้องใช้เวลาเขาจึงเอาเวลาที่ ความจำสุดท้ายที่เขาอยู่กับลูกอ่ะเขาเลยเอาตัวเขาอ่ะเอาตัวช้างเนี่ย ไปอยู่กับ จุดที่ลูกช้างเกิดเหตุ วนเวียนอยู่นั่นแหละเชื่อไหมวิญญาณลูกน้อยลูกช้างอ่ะก็ยังอยู่ตรงนั้น เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยว เพราะว่ามันต้องรอคิวที่จะขึ้นสวรรค์ไง การที่จะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มันมีการรอคิวด้วยนะรอคิวที่จะ ขึ้นไปบนสวรรค์ คลิปต่างชาตินี่แหละทำฉันไม่สามารถที่จะเอามาเผยแพร่ได้ฉันก็เอามาเล่าให้ฟังมันต้องรอคิวที่จะขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ให้เชื่อในความฝันนะฉันก็พูดเรื่องช้างฉันรู้สึกเสียใจฉันก็เลยเอาแบบว่ามาเอาเรื่องนี้มาพูดคือแบบ มนุษย์น่ะเบียดเบียนสัตว์ป่า สัตว์ป่าเขาอยู่ในป่ามันเป็นบ้านของเขาแต่มนุษย์แบบ ต้องการพัฒนา ซึ่งเบื้องบนไม่ต้องการให้ทุกคนสร้างอะไรมากมายเลย เพราะว่าเบื้องบนสร้างธรรมชาติมาให้เราแล้ว จักรวาลพระเจ้าสร้างธรรมชาติให้เราดูแลรักษา แต่มนุษย์แบบไม่มีความพออะความพอเพียงไม่มี จะต้องสร้างวัตถุ สร้างอะไรที่มันเป็นวัตถุขึ้นมา คุณสร้างขึ้นมาพระเจ้าก็ทำลาย แผ่นดินไหวบ้าง ภูเขาไฟบ้าง น้ำท่วมบ้าง อื่นๆบ้างมากมายเลย พระเจ้าต้องการให้เราพัฒนาสมองของเรา คิดดี พัฒนาคำพูดของเรา พูดดี พัฒนาหัวใจของเราให้เปิดกว้าง ให้มีความรักความเมตตาเกื้อกูลกันและกัน พัฒนาในแขนขาของเราให้กระทำดี นี่แหละ พระเจ้าต้องการให้เราพัฒนาโดยใช้ร่างกายของเรามากกว่าที่พัฒนาวัตถุอะไรก็ไม่รู้ มันไปเบียดเบียนธรรมชาติ พระเจ้าไม่ต้องการ ดังนั้น เราจะทำอะไรก็ตาม เป้าหมายของเราจะต้องอยู่ในร่างกายของเราอะความสามารถของเรา ให้เชื่อในความฝันของคุณเอาไว้นะคะ คุณมีเป้าหมายอะไร ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็เชื่อว่าเป้าหมายที่คุณลงมือทำนั้น มันกลายเป็นจริงหรือเกินคาดฝัน แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ ให้ไพ่พูดต่อแล้วกันว่าคุณจะประสบผลสำเร็จอะไรเพิ่ม เมื่อเชื่อในความฝันแล้ว ฉันพูดถึงเรื่องแม่ช้างฉันก็จะร้องไห้อีกเนี่ย ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว เห็นไหม เมื่อคุณเชื่อในความฝันของคุณ ความสำเร็จทั้งด้านอาชีพการงาน ความรักความสัมพันธ์ มันใกล้เข้ามาหาคุณแล้ว มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอำนาจ จากมืดกลายเป็นสว่าง จากสิ่งไม่ดีกลายเป็นสิ่งดี มันทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมัน ให้คุณปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวางในผลลัพธ์นะคะ แล้วคุณก็จะได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณมีความฝันนะคะ วันนี้จบแล้วนะคะ จบสวย ประสบผลสำเร็จง่ายขึ้นมาก แค่ปล่อยวาง พลังงานปล่อยวางเนี่ย อะไรที่ทำไม่ได้ ให้ปล่อยวาง คุณจะสงบใจ แล้วเบื้องบนจะทำงานแทนคุณ โอเค หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้คุณพลาดในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ